ฮัลโหลครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ UMA Channel มาอีกแล้วนะครับ จากการเรียกร้องกันมามากนะครับ กับ Hearts of Iron เรียกกันมาเหลือเกินนะครับ จากเทปที่แล้วที่แม่งเจ๊งไปแล้วผมก็แบบน้อยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ตัดสินใจว่าจะกลับมาแล้ว
Okay.
นะ แต่ว่าคราวที่แล้วเราเล่นไทยที่เป็นฟาสซิสต์นะครับ เขารอบนี้ผมจะเล่นเป็นคอมมิวนิสต์นะครับ เพราะว่าจริงๆอยากเล่น จริงๆอยากเล่นประชาธิปไตยนะฮะแต่ว่า ประชาธิปไตยกูพูดไม่ถูกประชาธิปไตยเนี่ยมัน ไม่สามารถละรานคนอื่นก่อนได้นะครับ ประกาศสงครามยากนะครับนู่นนี่งั้นความมนุษยธรรมอะไรเงี้ยผมก็เลยเล่นเป็นคอมมิวนิสต์แทนนะครับ รอบนี้นะครับ ทีนี้ด้วยความเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยคราวที่แล้วที่เราเล่นเป็นฟาสซิสต์เนี่ยเรารอดได้นะครับ คือผมไม่ได้ ผมไม่ได้ฝักใฝ่เผด็จการนะครับ ผมไม่ได้ฝักใฝ่ฟาสซิสต์นะแต่ว่าที่เล่นเป็นฟาสซิสต์เพราะว่าตามประวัติศาสตร์แล้วเดี๋ยวญี่ปุ่นเขาจะมายกพลขึ้นบกที่ไทยนะครับ แล้วถ้าไทยไม่ใช่ฟาสซิสต์เนี่ยเขาก็จะเอาเราเป็น puppet นะครับ เอาเราเป็นเหมือนคล้ายๆแบบลูกไล่เขานะครับ ทีนี้ผมไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ใน save ที่แล้วผมก็เลย ในซีรีส์ที่แล้วนะครับ ผมก็เลย เล่นไทยแล้วก็มี skill โกงอย่างหนึ่งก็คือรู้อนาคตนะครับ ก็เลยไปสมัคร อักษะฝ่ายอักษะนะครับ เป็นฟาสซิสต์ กับฮิตเลอร์ เป็นฝ่ายแรกเลยมั้งก่อนญี่ปุ่นอีกนะฮะเป็นรุ่นพี่ญี่ปุ่นอีกนะครับพอถึงเวลาญี่ปุ่นมาญี่ปุ่นก็เลยทำอะไรผมไม่ได้นะครับ
Okay.
ก็เลยเป็นพวกเดียวกันไปเลย ผมก็ไม่ได้เป็นลูกไล่ใครไทยก็ สามารถเป็นมหาอำนาจได้ใน save นั้นนะครับ แล้วก็ไปบุกอเมริกาไกลนู่นนู่นเลยนะครับ ทีนี้ save นี้นะครับก็เพื่อความไม่ซ้ำซากนะครับ ผมจะเป็นคอมมิวนิสต์แทนนะครับ จะไปอยู่กับพวกรัสเซียนะฮะอยู่กับโซเวียตนะครับผม ทีนี้ไม่รู้จะเอาตัวรอดจากญี่ปุ่นได้ไง โดยที่ไม่เป็นฟาสซิสต์โดยที่ไม่เป็นอักษะเนี่ย ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามี จักรพรรดินะครับจักรพรรดิฮิโรฮิโตะนะครับจักรพรรดิฮิโรฮิโตะที่เป็นฟาสซิสต์อยู่นะครับ ผมก็เลยไปทำการเจริญสัมพันธไมตรีกับจักรพรรดิฮิโรฮิโตะนะครับ ไทยก็เลยเป็นเพื่อนเป็นสหายกับพระจักรพรรดิแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่โดนจักรพรรดิตีแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ขอเสียงจักรพรรดิหน่อยครับ ท่านจักรพรรดิว่าไงฮะ
สวัสดีครับ
<laughs> จีรันนั่นเองนะครับผม นี่คือแผนของเรานะครับ
สวัสดี ครับ